คนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับแล้วไม่หายสักทีเป็นๆหายหายวันนี้จะมาสอนวิธีว่าถ้าเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วมันไม่หายสักทีเราจะต้องทำอย่างไรท่าที่1เราจะเริ่มโดยการเก็บคางหลังตรงเก็บคาง10 ครั้งนะครับ แล้วเราไม่ควรจะอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานเช่นสักประมาณ45 นาทีต้องลุกเปลี่ยนอิริยาบถ ได้ไหมนะครับ อันนี้เป็นการเก็บคางเพื่อจะเก็บกล้ามเนื้อที่บริเวณคอส่วนบน พอได้เนาะ10 ครั้งเป็น1เซตทำสักเซต2เซตก็พอ 2 เราจะฝึกออกกำลังกายในการเงยคอถ้าใครไม่ถนัดนะใช้มือนะดันขึ้นนี้ก็ได้ ค้างไว้15 วินาที หลังเราตรงนะ ผมหลังตรงไหมเนี่ย ได้นะหลังตรงปุ๊บเงยคอขึ้นหลังจากทำงานนะไม่ใช่หลังจากทำงานก่อนพักเบรกระหว่างทำงานนะครับทุกประมาณสัก40 นาที50 นาทีมาทำท่านี้สะบักด้านหลังสำหรับคนที่ปวดสะบักเราขอยืนได้ไหม อ่ะยืนตรงนี้ได้ไหมครับได้ไหมโอเคสะบักตรงนี้นะครับผม ดึงสะบักมาข้างหลัง บีบสะบักเข้าสควิตอย่างนี้ นะครับดึงสะบักเข้าหลังบีบสะบักเข้าสควิต ค้างไว้ นับ1 ถึง 5สัก5รอบเนาะ ตึงมาก5รอบ ตึงน้อยหน่อย3รอบก็ได้ โอเคไหมครับพอได้ไหมปึ๊บ แค่นี้มันเป็นการลดโหลดลดแรง ทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวแต่ถ้าจะให้กลับไปทำงานนั่งได้นานๆเนี่ยเราจะต้องกล้ามเนื้อแข็งแรงมากๆโอเควิธีการใช้ยางยืดนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงสะบักมา ตรงๆแบบนี้ พอได้ไหมครับ1ดึงฟึบ ทำไมต้องใช้ยางยืดเพราะมันจะเป็นตัวที่เพิ่มแรงต้านให้กล้ามเนื้อนะผ่อนนะครับดึงยางฟึบเกร็งสะบักดึงอย่าให้เจ็บมากนะครับเวลาทำท่าเอ็กซ์ไซส์พวกนี้ควรทำแล้วรู้สึก หลังทำรู้สึกสบายรู้สึกอ่อนแรงนิดๆนะ ดึงออกฟึบอย่างนี้นะครับ บีบศอกเข้าหาลำตัวเกร็งไหล่นะครับ ปั๊บอย่างนี้2ท่านี้นี่สำหรับคนปวดไหล่ช่วยได้ดีเลยนะ นิ่งๆนะครับค้างไว้5วิแล้วก็ผ่อน ยางขึ้นไปในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดึงยางขึ้นมาหลังคอยืดขึ้น มาลง ดึงค้างอึ๊บเงยคอขึ้นเก็บคางนิดนึง2นะครับ10 ครั้งเป็น1เซตเหมือนกันอุ้ยตึงมากเลย3ยึบ4อย่าทำเร็วมากนะ5